สัปดาห์ที่จะถึงคือสัปดาห์ที่อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนของทั้งระบบการเงินโลกนะครับหากเพื่อนๆยังไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับ Bitcoin Altcoin Stablecoin และกฎหมายใหม่ในสหรัฐอเมริกาตอนนี้อาจจะพลาดจังหวะที่สำคัญที่สุดในการเก็บของก่อนทุนสถาบันใหญ่จะเข้าครอบครองตลาดนะครับสวัสดีครับผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอยช่องที่พาเพื่อนๆไปเจาะลึกทุกข่าวสำคัญในโลกของคริปโตเศรษฐกิจมหภาคนะครับคำเตือนวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อให้ข้อมูลเท่านั้นนะไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือทางด้านการลงทุนนะเพื่อนๆโปรดใช้วิจารณญาณก่อนตัดสินใจด้วยนะครับ ราคานะของตัว Bitcoin เองตอนนี้นั้นเนี่ยก็ร่วงต่ำลงมากว่า 107,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ BTC แล้วนะครับซึ่งในภาพใหญ่นั้นเนี่ยเราก็จะเห็นนะว่า Bitcoin นั้นเนี่ยก็จะมาแตะนะที่ประมาณเส้น trend line ตรงนี้นะครับและทุกครั้งนั้นเนี่ยที่มาแตะเราก็จะเห็นนะครับว่า เกิดการวิ่งขึ้นไปนะครับก็นับตั้งแต่ช่วงเวลานะประมาณสัก ปลายปี 2022 นะมาแตะเส้น trend line ตรงนี้นะหลังจากนั้นเนี่ย Bitcoin ก็วิ่งขึ้นไปนะตอนนั้นเนี่ยวิ่งขึ้นไป หลังจากแตะตรงนี้ประมาณอีกประมาณสัก 93% นะครับโดย ใช้เวลาในการวิ่งขึ้นไปนั้นเนี่ยจากจุดที่แตะเส้น trend line ตรงนี้นะจนถึงตรงนี้ประมาณสัก 113 วันนะครับ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งนะที่มาแตะเส้น trend line ตรงนี้เนี่ยก็คือเกิดขึ้นในช่วงประมาณเดือนปลายปี 2023 นะเดือนตุลาคม 2023 นะครับหลังจากนั้น Bitcoin ก็วิ่งขึ้นไป 172% นะโดยใช้เวลานั้นเนี่ยตั้งแต่ช่วงที่แตะเส้น trend line จนไปถึงจุดสูงสุดประมาณสัก 160 วันนะครับตั้งแต่ช่วงเดือนกันยายนปี 2023 มาจนถึงเดือนมีนาคมปี 2024 เลยทีเดียวนะครับอีกครั้งหนึ่งนั้นเนี่ยที่มีการแตะเส้น trend line ตรงนี้ก็คือประมาณช่วงเดือนกันยายนปี 2024 นะครับแล้วก็วิ่งขึ้นไปประมาณ 103% นะครับแล้วก็ใช้เวลาในการวิ่งขึ้นไปตรงนี้นั้นเนี่ย จากจุดที่แตะเส้น trend line ตรงนี้นะครับ ประมาณ 103 วันนะดังนั้นล่าสุดตอนนี้เราแตะเส้น trend line ตรงนี้แล้วนะครับในช่วง เดือนเมษายนปี 2025 นี้นะเพราะฉะนั้นถ้าทำซ้ำนะถ้าวิ่งขึ้นไปในระดับสัก 100% นั้นเนี่ยถ้าวัดนะจากตรงนี้นะครับแตะเส้นไลน์แล้ววิ่งขึ้นไปประมาณสัก 100% นั้นเนี่ย Bitcoin จะไปอยู่ที่ระดับประมาณสัก 160,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ BTC นะครับถ้าทำซ้ำเหมือนกับช่วงปลายปี 2024 นะครับแต่ว่าถ้าวิ่งขึ้นไปต่อนะเหมือนช่วงปลายปี 2023 คาบเกี่ยวต้นปี 2024 ไปประมาณสัก 170% นั้นเนี่ย Bitcoin ก็อาจจะไปแตะที่ประมาณสัก 200,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ BTC ได้เลยนะครับ ซึ่ง ใช้เวลานั้นเนี่ยถ้าเกิดใช้เวลาประมาณสัก100กว่าวันนะ103 วันนะครับประมาณสัก103 วันนั้นเนี่ย Bitcoin จะไปแตะนั้นที่ประมาณสัก ขึ้นไปประมาณสัก 100% นั้นถ้าทำซ้ำเหมือนปลายปี 2023 นะก็ประมาณ ปลายเดือนตุลานี้นะครับหรือถ้าเกิดยาวไปสักประมาณ160 วันนะเหมือนในช่วง ปี 2023 คาบเกี่ยวต้นปี 2024 เนี่ยก็อาจจะไปเห็นประมาณเดือนกันยายนนะครับตุลาคมปีนี้เลยนะครับนั่นก็คือ การเคลื่อนไหวนะของตัวราคาของตัว Bitcoin อยู่ตอนนี้นะครับ ส่วนค่า Bitcoin Dominance นั้นเนี่ยก็ยังพุ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องนะ และก็ ยังอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ย 20 weekly moving average นะเป็นสัญญาณว่า Bitcoin โดยส่วนใหญ่ก็ยังทำผลงานได้ดีกว่า altcoin ทั้งตลาดอยู่นะครับ Bitcoin ETF เองนะก็ ยังถูกเก็บอย่างต่อเนื่องอยู่นะครับ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นเนี่ย โดยส่วนใหญ่นะมีติดลบนะครับมีแรงเทขาย Net Flow ที่มีแรงเทขายมากกว่าเนี่ยเกิดขึ้นแค่วันเดียวนะในช่วงวันที่ 1 เดือนกรกฎาคม แต่ส่วนใหญ่ก็จะติดบวกโดยซับเป็นส่วนใหญ่นะครับ กองทุนที่เก็บเยอะที่สุดก็คือแถบสีแดงนะก็คือตัว BlackRock นั่นเองนะครับ มีแถบสีเขียวมาบ้างนะแถบสีเขียวเนี่ยคือตัวโฮนะครับ โฮเนี่ยนั้นเนี่ยน่าจะเป็นของตัว VanEck Bitcoin นะครับ เป็นกองทุน ETF นะ ส่วนสีเทา ก็คือตัว Fidelity นะครับ ก็เป็น 3 ตัว ETF อันดับต้นๆนะที่เก็บ Bitcoin เยอะที่สุดนะครับ ส่วน Ethereum เองก็มีการเก็บอย่างต่อเนื่องเช่นกันนะครับ ในช่วง 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมานะ มีติดลบบ้างนะ แต่โดยส่วนใหญ่นั้นเนี่ยกวาดสายตาดู เป็นบวกซะมากกว่านะ แล้วก็กองทุนที่เก็บ Ethereum อยู่เยอะที่สุดก็คือแถบสีแดงนะ ตัว BlackRock นั่นเองนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยแถบสีฟ้านะครับ แถบสีฟ้า QETH นะ นั่นก็คือตัว Invesco Galaxy Ethereum ETF นะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะที่เก็บ Ethereum เยอะรองจากตัว BlackRock นะครับ นั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ตอนนี้นะครับ แต่สิ่งที่น่าจับตามองนะก็คือจุดเปลี่ยน ประวัติศาสตร์ของกฎหมายคริปโตในสหรัฐอเมริกาเกิดขึ้นแล้วนะสภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐอเมริกาเนี่ยประกาศ Crypto Week อย่างเป็นทางการในระหว่างวันที่ 14 ถึง 18 เดือน กันยายนนี้นะครับเดือนกรกฎาคมนี้นะโดยมีเป้าหมายชัดเจนในการวางกรอบนโยบายและกฎเกณฑ์สำคัญที่จะกำหนดอนาคตอุตสาหกรรมคริปโตทั่วโลกนะครับ จะมีการพิจารณา 3 ฉบับกฎหมายสำคัญที่ทั่วโลกจับตาอยู่นะก็คือมีในเรื่องของตัว Market Structure Bill นะครับหรือว่า Clarity Act นะตัวนี้นะครับวางก็คือเป็นการวางกรอบกฎหมายเพื่อจัดระเบียบตลาดคริปโตทั้งเรื่องการแบ่งประเภทสินทรัพย์ดิจิตอลนะครับ ว่าจะเป็นตัว Security หรือเป็น Commodity นะครับระบบโบรกเกอร์นะการซื้อขายในตลาดรอง การคุ้มครองผู้บริโภคและรวมถึงกฎเกณฑ์ของการลงทุนแบบ Staking และ DeFi นะครับนอกจากนั้นก็จะมีกฎหมายในเรื่องของ Anti CBDC Surveillance Bill นะครับ เป็นร่างกฎหมายต่อต้านการออกสกุลเงินดิจิทัลโดยธนาคารกลางหรือ CBDC ที่มีลักษณะละเมิดความเป็นส่วนตัวของประชาชนนะครับ มีกฎหมายตัว Genius Act นะเป็นกฎหมายที่มีเป้าหมายในการกำกับดูแล Stablecoin นะครับที่อิงกับดอลลาร์โดยเฉพาะการวางมาตรฐานการออกนะครับการรับประกันและการควบคุมความเสี่ยงนะครับก็ในบรรดาทั้งจดกฎหมาย 3 ฉบับนี้นะตัว Clarity Act ก็ถือว่าเป็นหัวใจของการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะเพราะเนื้อหาครอบคลุมแทบทุกมิติของคริปโตนะครับและต้องใช้เวลาในการพิจารณาอย่างละเอียดนะครับซึ่งในสัปดาห์นั้นคาดว่าจะเข้าสู่กระบวนการ Mark up แต่อาจยังไม่ผ่านในทันทีนะครับในขณะที่ตัว Anti CBDC และ Genius Act มีโอกาสจะผ่านสภาเร็วมากกว่านะครับเนื่องจากได้รับการสนับสนุนข้ามพรรคนะและมีความชัดเจนในทางเทคนิคนะครับ ในส่วนของทาง
Middle of making crypto policy for the United States of America. You have an up in the middle of making crypto policy for the United States of America.
ในส่วน ของ
You have an upcoming crypto week.
ประธานคณะกรรมาธิการ
Tell us about
การเงินของสภาคองเกรสแมนนะครับ แฟรงค์ฮิลนะได้ให้สัมภาษณ์ในรายการ Fox News นะครับโดยระบุว่าสหรัฐอเมริกากำลังเร่งจัดตั้งกฎระเบียบสำหรับระบบการเงินยุคใหม่ที่จะประสานระบบดิจิทัลเข้ากับการเงินดั้งเดิมอย่างเป็นรูปธรรมนะครับโดยเขาชี้นะว่า Stablecoin และกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับตลาดคริปโตจะไม่ใช่แค่เรื่องเทคโนโลยีอีกต่อไปนะครับแต่จะกลายเป็นเครื่องมือหลักในการคงอำนาจของดอลลาร์ในระบบเศรษฐกิจโลกนะแฟรงค์ฮิลนั้นเนี่ยยังกล่าวว่าการออกกฎหมาย Stablecoin ที่มีมาตรฐานรองรับจากภาครัฐจะทำให้สหรัฐสามารถป้องกันอิทธิพลทางการเงินจากประเทศอื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับพร้อมทั้งเร่งสร้างกรอบใช้งานที่โปร่งใสสำหรับนักลงทุนนะครับบริษัทฟินเทคและสถาบันการเงินต่างๆให้สามารถเข้าถึงโครงสร้างพื้นฐานของระบบการเงินแบบใหม่ได้อย่างมั่นใจนะครับสิ่งที่ตามมาคือเมื่อกฎหมายเหล่านี้ผ่าน Wall Street และสถาบันการเงินขนาดใหญ่จะมีความชัดเจนทางกฎหมายในการลงทุนในตลาดคริปโตนะครับทำให้เม็ดเงินมหาศาลไหลเข้าสู่ตลาดได้อย่างถูกต้องและเป็นระบบนะครับและนั่นคือสิ่งที่ควรระวังนะเพราะเมื่อทุนใหญ่เข้ามาเก็บ เหรียญในตลาด spot ด้วยวิธี regulatory friendly นะครับราคาที่เคยมีอยู่ในระดับที่รายย่อยเอื้อมถึงอาจไม่กลับมาอีกเลยนะพูดง่ายๆคือโอกาสที่จะซื้อ Bitcoin หรือ Ethereum ได้ 100,000 เหรียญหรือเอาคอยชั้นนำในราคาที่ต่ำอาจกลายเป็นเพียงอดีตไปแล้วนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยนักข่าวสายคริปโตชื่อดังอย่างอีเลนอส เทเลสนะครับจาก Fox Business ก็ออกมาเปิดเผยข้อมูลเชิงลึกเพิ่มเติมนะว่าสัปดาห์ที่ถึงนี้จะมีการประชุมทั้งในวุฒิสภาและสภาผู้แทนโดยเฉพาะ Senate Bank Committee นะครับที่จะจัดรับฟังความคิดเห็นเกี่ยวกับโครงสร้างตลาดคริปโตหรือว่า Crypto Market Structure นะครับซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งขั้นตอนสำคัญในการกำหนดแนวทางกำกับดูแลของทางสหรัฐอเมริกาในภาพรวมนะครับก็จะมีทีมงานผู้บริหารของ Ripple นะ XRP เข้าไปด้วยอย่างที่ผมพูดไปในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ อิลลินอยยังชี้ให้เห็นด้วยนะว่าฝ่ายบริหารของสหรัฐอเมริกามีเป้าหมายชัดเจนในการผลักดันให้ร่างกฎหมาย Clarity Act และ Stablecoin Bill ถูกส่งถึงโต๊ะประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก่อนจะปิดสมัยประชุมในเดือนสิงหาคมนะครับซึ่งหมายความว่าระยะเวลาในการถกเถียงอยู่ในช่วงเร่งด่วนนะครับและความคืบหน้าจะเร็วผิดปกติจากเดิมนะครับที่มักใช้เวลาหลายเดือนนะครับสิ่งที่น่าสนใจคืออิลลินอยระบุนะครับว่าบทบาทในตลาด ผู้มีบทบาทในตลาดอย่างเดวิดแซกและเจ้าหน้าที่จากกระทรวงการคลังสหรัฐเริ่มมีท่าทีสนับสนุนร่างกฎหมายเหล่านี้มากขึ้นนะครับและคาดว่าหลังเดือนกันยายน เราจะได้เห็นร่างสุดท้ายของ Market Structure ที่มีความชัดเจนในแง่ของ regulation และการบังคับใช้ในภาคธุรกิจนะครับเดือนกันยายนมีความสำคัญอย่างที่ผมแชร์เพื่อนๆดูเมื่อกี้นะครับถ้าเกิด Bitcoin จะวิ่งขึ้นไปแล้วทำซ้ำเหมือนกับช่วงไซเคิลที่ผ่านมานั้นเนี่ย ช่วงเดือนกันยายนนั้นเนี่ยก็เป็นช่วงที่น่าจับตามองนะครับถ้าวัดไทม์ไลน์นะ ทำซ้ำเหมือนกับในช่วงต้นปี 2023 นั้นเนี่ย การที่ Bitcoin จะวิ่งพุ่งขึ้นไปทำจุดสูงสุดเนี่ยก็จะไปตกที่ประมาณเดือนสักกันยาตุลานะครับ มาต่อกันที่ข่าว Ripple เองนะก็ประกาศความร่วมมือกับ Mercado Bitcoin นะแพลตฟอร์มเทรดเบอร์หนึ่งจากบราซิลนะเพื่อ tokenize สินทรัพย์จริงมูลค่ากว่า 200 ล้านดอลลาร์สหรัฐลงบน XRP Ledger นะครับถึงแม้ XRP อาจไม่ได้ถูกใช้ตรงๆในบางกรณีนะแต่ Network Effect ที่เกิดขึ้นจะสร้าง demand เชิงระบบให้กับโทเค็นในระยะยาวนะครับเหมือนกับ Facebook ในอดีตนะที่มีมูลค่ามหาศาลตั้งแต่ยังไม่ทำรายได้เลยนะเพราะคนใช้งานเยอะและมันยากที่จะสร้างระบบแบบนี้ใหม่ด้วยนะครับ นอกจากนั้นพูดถึงกฎหมายต่างๆ แล้วก็ตัว Ripple นั้นเนี่ยมาดูกันที่ตัว Bitcoin กันบ้างนะครับ มีการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ของกระเป๋า Bitcoin ยุคแรกๆนะจำนวน 8 wallet นะครับ รวมกว่า 80,000 BTC เลยทีเดียวนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นการโอนเหรียญครั้งใหญ่สุดจาก address ที่ไม่เคยเคลื่อนไหวมาก่อนนับตั้งแต่ปี 2010 2011 เลยนะครับ กระเป๋าเหล่านี้มีลักษณะเฉพาะนะครับที่ถูกสร้างขึ้นในช่วงที่ซาโตชิ นากาโมโตะยังมีบทบาทอยู่ในเครือข่ายนะครับ และส่วนใหญ่ของเหรียญในกระเป๋าเหล่านี้ถูกขุดด้วยเทคนิคและซอฟต์แวร์ที่ดั้งเดิมมากนะครับในช่วงเริ่มต้นของ Bitcoin นะครับ ซึ่งทำให้คนในวงการเรียกกันว่า Satoshi Era Wallet นะครับเป็น Wallet ในช่วงยุคแรกๆ ยุคซาโตชินะครับ ไม่มีใครสามารถยืนยันได้นะว่าใครคือเจ้าของหรือทำไมถึงเพิ่งมาเคลื่อนไหวตอนนี้นะครับ แต่มีสมมติฐานหลายประเด็นที่นักวิเคราะห์กำลัง พูดกันถกเถียงกันอยู่นะครับ เช่นมีการจะ take profit ครั้งใหญ่หรือเปล่านะหากเจ้าของคือบุคคลที่ถือ Bitcoin มานานกว่า 14 ปี อาจเห็นว่าเวลาถึงเวลา นี้นะครับที่เหมาะสมในการถอนกำไรนะครับ โดยเฉพาะในช่วงที่กระแส ETF กฎหมายคริปโตและสถาบันเริ่มบุกตลาดนะครับ หรืออาจจะเป็นกลยุทธ์ถือครองแบบใหม่นะที่มีความเป็นไปได้ว่าเหรียญเหล่านี้ จะถูกย้ายจาก cold storage แบบเก่าไป wallet ที่มีความปลอดภัย หรือการจัดการแบบ multi signature ใหม่นะเพื่อเตรียมใช้งานในระดับองค์กรหรือกองทุนนะครับ หรือจะเป็นส่วนหนึ่งของการโอนภายในองค์กร หรือทุนสถาบันนะนักวิเคราะห์บางคนเชื่อว่ากระเป๋าเหล่านี้อาจถูกซื้อขาดไปแล้วนะครับ โดยการโอนครั้งนี้เป็นเพียงการโอน ownership นะครับจาก Trust นะหรือ Custodian เช่น Fidelity หรือ BlackRock นะครับ หรือจะสร้างความสับสนในตลาดหรือทดสอบระบบนะครับ ไม่อาจตัดความเป็นไปได้ว่าเจ้าของกำลังทดสอบระบบก่อนการใช้งานจริง หรือแม้แต่สร้างแรงกดดันในตลาดเพื่อรอซื้อคืนในราคาที่ดีกว่าหรือเปล่านะครับ แต่ไม่ว่าความเป็นจริงจะเป็นอย่างไรนะการเคลื่อนไหวของเหรียญที่อยู่เงียบมานานเกินทศวรรษก็ย่อมเป็นสัญญาณที่ไม่ธรรมดานะครับและควรถูกติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับ นี่อาจเป็นหนึ่งหมุดหมายสำคัญที่เตือนเราว่าในตลาดคริปโตไม่มีอะไรที่นิ่งไปตลอดนะครับ และบางครั้งผู้เล่นที่เงียบที่สุด คือคนที่ทรงพลังที่สุดในเกมด้วยนะครับ โอเค นั่นก็เป็นข้อมูลทั้งหมดนะที่ผมอยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังวันนี้ครับ ตลาดคริปโตก็ในช่วงสุดสัปดาห์นี้ยังเงียบๆอยู่นะ แต่แน่นอนนะครับมี activity ที่น่าจับตามองนะในช่วงวันที่ 14 และวันที่ถึงวันที่ 18 นะครับ โอเค นั่นเป็นข้อมูลทั้งหมดที่มาแชร์เพื่อนฟังวันนี้ครับ ยังไงถ้าเพื่อนชอบเนื้อหาแบบนี้นั้นเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยไว้เลยนะเพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารในวงการคริปโตและ Macro Economic ครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ